วันนี้อากาศดีดีคุณผู้ชม พี่อ้อมก็รู้สึกว่าอยากจะกินไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ มากินกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมรู้สึกว่าอยากจะกินไอศครีมมากเลยค่ะ เราก็เลือกเป็นรสชาติช็อกโกแลตด้วยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะละลายแล้วค่ะ มากินกันเลยนะคะ อะไรติดเสื้อ อ้าว แย่แล้วคุณผู้ชม พี่อ้อมนั้นเอาช็อกโกแลตไปป้ายเสื้อ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ พี่อ้อมมีวิธีขจัดคราบช็อกโกแลตแบบง่ายๆมาแนะนำเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นขอจัดการช็อกโกแลตแท่งนี้ให้หมดก่อนค่ะ อร่อยจังเลย นี่ค่ะพี่อ้อมก็เปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ ถ้าเพิ่งติดใหม่ๆนะคะ พี่อ้อมก็รีบให้ทำการขจัดคราบได้เลยนะคะ วิธีการทำง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ พี่อ้อมก็เตรียมภาชนะเปล่ามาหนึ่งใบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเทน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมจะใช้น้ำร้อนค่ะ เทลงไปเลย นี่นะคะ เพื่อให้ตัวช็อกโกแลตละลายออกไปนะคะ นี่ค่ะ แช่ทิ้งไว้สักพักนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระมังอีกหนึ่งใบนะคะ เราก็เติมน้ำไว้รอเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเสื้อของเราที่แช่น้ำร้อนนะคะ ยกมานี่เลยนะคะ ยกมากระมังที่มีน้ำเย็นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วเราก็กดลงไปแช่ได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการโรยทับด้วยผงซักฟอกนะคะ นี่ค่ะ ถูให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ทำการขยี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคราบใหม่นะคะ ก็จะออกง่ายนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นคราบเก่านะคะ คุณผู้ชมก็ทำสูตรนี้สลับกลับไปกลับมานะคะ ก็จะออกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ คราบช็อกโกแลตก็ออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับและวิธีการแก้ไขปัญหาคราบช็อกโกแลตติดเสื้อแบบง่ายๆเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ และถ้าคุณผู้ชมเจอกับปัญหาอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามพี่อ้อมได้เลยค่ะ พี่อ้อมจะหาคำตอบให้กับทุกคำถามเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ